ครับสวัสดีครับนี่คือครัวชาคิดนะครับ มื้อนี้พี่น้องพายายไหมว่าแซ่บนะครับ ผมมากินยำโคตรรวมพี่น้องมึงเด้อ เอ้ยมีอย่างไหนยายไหม
สวัสดีค่ะยายหมายว่าแซ่บเด้อมื้อนี้
อ่า
เนี่ยสิพากินยำรวม
ยำโคตรรวมนะฮะ
ยำโคตรรวมนะจ๊ะนะจ๊ะอันนี้ปลาแซลมอนนะจ๊ะ
แนะนำลูกค้าเนี่ยว่ามีอย่างเนี่ย อ๋อปลาแซลมอนพร้อมพี่น้อง
จ้าเดี๋ยวย่าจะกินแซ่บๆให้เบิ่งเด้อ อืม แซ่บบางทีกินอย่างนี้แล้วค่ะเด้อย่าอืมอันนี้หมูยอแบบเม็ดอาลีนะจ๊ะ อื
เพิ่นซื้อมิตรอารี่แม่นบ่
ม อืม แซ่บ หอยแครงกับมีนะจ๊ะ โอ้ยซื้อย่ำจานนี่ร้อยหนึงนี่กินคุ้มเลยได้ปลาแซลมอนหอยแครง หมูยอ กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ เอาหอย อืม
โอ้สดน้ำ
แซ่บอีหลี อืม ร้านเชฟแพงนี่เฮ็ดกุ้งตัวใหญ่ดีเนาะ อ่ะ อื
อืม สดน้ำสดน้ำ
ม น้ำยำปลาแดกค่ะแซ่บ ยายหมายว่าแซ่บ บ๊ายบาย